สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Mariozy84 สำหรับ EP นี้เป็น EP Special นะครับ เดี๋ยวจะพาไปเก็บกระดิ่งอันที่ 3 นะครับ โอเค เราวาร์ปมาที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ที่เมืองหิมะเป็นซากปรักหักพังซาเมอร์นะครับ โอเค ถ้าเกิดวาร์ปมาแล้ว เดี๋ยวเราขี่ม้าไปเก็บกันเลยต้องวิ่งหลบมานิดนึง มอนแถวนี้มันเก่ง <laughs> โอเคเจอแล้ว เรียบร้อยได้กระดิ่งมาแล้วครับ เดี๋ยวเรากลับไปถวายกระดิ่งที่โต๊ะกลม ทีนี้เราตีบวกกันอย่างเพลิดเพลินแล้วทีนี้ ตรงไหนตรงนี้ป่ะ ไม่ใช่ คือตอนนี้ผมมีขั้น 1 กับขั้น 2 แล้วนะครับ คือตอนนี้หินแร่มีอยู่แค่หินแร่ 4 ถ้าผมถวายกระดิ่งอันนี้เดี๋ยวผมจะได้กลับมา ซื้อมาแล้วเป็นหินแร่ 5 นะครับ กับ 6 ตอนนี้คือผมมี 1 2 3 4 5 6 แล้ว สีขาวนี่มีแค่ถึงแค่หินแร่สีขาว 4 โอเค อันนี้ตีบวกได้ถึง 15 อันนี้ได้ถึง 18 จัดไป ผมลองโอเค ประมาณนี้ครับคุณผู้ชม ขอบคุณครับ